พระเอกโกรธพระเอกปมใจยังไม่เคลียร์เพื่อนรักต้องมาตายก่อน รังสีทัศนพยัคฆ์กับญาติร่วมกันตั้งค่ายหนังขึ้นชื่อว่ารุ่งสุริยาภาพยนตร์สร้างหนังและกำกับเองและรับจ้างคนอื่นกำกับด้วยปี 2511 รังสีรับจ้างชรินทร์นันทนาครกำกับหนังเรื่องแมวไทยเขาชอบเพลงมนต์รักดอกคำใต้ที่ใช้ประกอบหนังเรื่องนี้มากถึงขนาดเคยเสนอชรินทร์เจ้าของหนังให้เปลี่ยนชื่อหนังจากแมวไทยมาเป็นมนต์รักดอกคำใต้แต่ชรินทร์เสียดายของเสียดายชื่อแมวไทยที่อุตส่าห์ไปว่าจ้างธรรมยันตีเขียนเรื่องนี้ให้รังสีรักคำว่ามนต์รักมากเขาจึงเก็บคำนี้ประทับไว้ในใจลึกๆข้างในคนเดียวศรีไพรใจพระเคยเป็นโฆษกดนตรีลูกทุ่งวงชายเมืองสิงห์พบรักกับนักร้องสาวบุภาสายชนทั้งสองได้ลาออกจากวงและมาสร้างวงตัวเองชื่อวงกระดิ่งทองรังสีทัศนพยัคฆ์สนิทกับศรีไพรใจพระพอเขาสร้างหนังเรื่องชาติลำชีปี 2512 ขึ้นนอกจากได้มิตรชัยบัญชากับเพชรราชวราชมาเป็นแม่เหล็กแล้วผู้กำกับฉายาเสือปืนไวคนนี้ยังคิดแหวกแนวขนนักร้องลูกทุ่งมาร่วมแสดงด้วยรังสีจึงได้ติดต่อไปที่ศรีไพรใจพระให้ช่วยขนนักร้องลูกทุ่งจากวงดนตรีของศรีไพรมาร่วมแสดงหนังด้วยแทบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นศรีไพรใจพระบุภาสายชนไพรวันลูกเพชรวิภารัตน์เปลืองสุวรรณบรรจบเจริญพรและชินกรไกรลาศปกติหนังหนึ่งเรื่องมีเพลงประกอบอย่างมากก็ไม่เกิน2เพลงแต่หนังเรื่องชาติลำชีมีมากถึง7เพลงและยังเป็นครั้งแรกของวงการที่มีนักร้องลูกทุ่งร่วมแสดงหนังด้วยมากที่สุดและแล้วผลปรากฏออกมาว่าชาติลำชีเป็นหนังทำเงินสร้างรายได้มากกว่า2ล้านบาทแช่มชื่นรื่นอุรากันทั่วหน้าปี 2513 รังสีเห็นได้ทีจึงตีเหล็กตอนร้อนเขาสร้างหนังอีกเรื่องคราวนี้จัดหนักจัดเต็มกว่าเรื่องที่แล้วและคำว่ามนรักที่เขาเฝ้าฟูมฟักเก็บไว้ในใจมานานได้มีที่ทางใช้งานก็คราวนี้โดยเขาใช้ตั้งชื่อหนังว่ามนรักลูกทุ่งหนังเรื่องนี้เข้าฉายตั้งแต่วันศุกร์ที่ 15 พฤษภาคม 2513 จนถึง 2 ตุลาคม 2513 ที่โรงหนังโคลิเซียมฉายติดต่อกันนานถึง 6 เดือนทำรายได้ทั่วประเทศถล่มทลายถึง 13 ล้านบาทเป็นหนังดังเปรี้ยงปร้างฟ้าสถานดินสะเทือนเลยทีเดียวเพลงประกอบหนังมากถึง 14 เพลงขนทัพนักร้องลูกทุ่งมาจนล้นจอทั้งไพรวันลูกเพชรบรรจบเจริญพรศรีไพรใจพระบุปผาสายชนนักร้องลูกทุ่งยิ้มร่ามิตรกับเพชรายิ้มบานผู้กำกับผู้สร้างสรานสรมสมใจกันทั่วหน้ามนรักลูกทุ่งกลายเป็นหนึ่งในจำนวน 25 เรื่องหนังไทยที่ขึ้นทะเบียนมรดกภาพยนตร์ของชาติโดยหอภาพยนตร์แห่งชาติปี 2554 จ่าโทสมจ้อยพาจ่าเชษไปสมัครเป็นดาราพาไปรู้จักกับกอแก้วประเสริฐจากนั้นกอแก้วประเสริฐพาไปพบกับสุรัตน์พุกเวศและสุรัตน์พุกเวศก็พาไปพบกับประทีปกมลพิษประทีปกมลพิษพอใจในตัวจ่าเชษคนซื่อคนนี้มากจึงรับเข้าสังกัดให้แสดงเป็นพระเอกในหนังเรื่องชาติเสือปี 2500 ตั้งชื่อให้จ่าเชษว่ามิตรชัยบัญชาต่อมากลายเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งของไทยเป็นคู่ขวัญกับนางเอกในตาหยาดน้ำผึ้งเพชรราชวราชผู้ที่มิตรชัยบัญชาเคยแอบปลื้มและเคยแนะนำว่ายิ้มแบบไม่เห็นฟันนี่แหละอีทน่ารักที่สุดเลย พ่อทำงานการรถไฟที่สถานีจังหวัดอุบลราชธานีแอดสมบัติเมทะนีจึงเกิดที่นั่นแต่พอเกิดได้7 วันก็ย้ายเข้าพระนครอาศัยอยู่แถวแยกสะพานอ่อนอำเภอปทุมวันแอดสมบัติเติบโตจากการกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูจากมือพ่อและย่าเขาอารมณ์ดีเป็นนักกีฬาโดยเฉพาะกีฬาเพาะกายถึงขั้นประกวดชายงามได้รางวัลมาแล้วพอจบจากอุเทนถวายได้เข้าทำงานขณะเลิกงานวันหนึ่งเผลอไปเดินแถวโรงหนัง Kings Queens ย่านบางลำพูเข้าทำให้นำดีวิตะแมวมองตาคมชื่อดังไปเจอเข้าเลยพาไปพบกับแดงรัตนาพรอินทรกำแหงดารานางเอกสาวผู้เป็นภรรยาของน้อยกมลวาทินเจ้าของบริษัทสร้างหนังกมลศิลป์ภาพยนตร์ตอนแรกก็เกือบจะไม่รับซะแล้วเพราะท่าทางโดกเดกดูเป็นกุ้ยมากกว่าดาราแต่แอดสมบัติเป็นคนอารมณ์ดีขี้เล่นอย่างเอกอุสามารถเล่นกับเจ้าเอี้ยงนกเลี้ยงจอมพยศของเจ้าบ้านได้ทำให้แดงรัตนาพรและน้อยกมลวาทินรู้สึกประทับใจจึงรับไว้ในสังกัดให้เป็นพระเอกหนังเรื่องแรกเรื่องรุ้งเพชรปี 2504 แจ้งเกิดพระเอกกล้ามโตอารมณ์ดีมีอารมณ์ขันได้อย่างสง่างามก่อนหน้านี้เขาเข้าวงการปี 2503 เคยไปร้องเพลงที่ช่องสี่บางขุนพรหมมาก่อนจึงนับเอาว่าปี 2503 เป็นปีแรกที่ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงมิตรเกิดก่อนสมบัติ 3 ปีมิตรตัวโย่งสูง 185 สมบัติตัวหนาสูง 177 มิตรเข้าวงการก่อนสมบัติ 3 ปีในวงการเป็นที่รู้กันมานานนมว่าพระเอกหน้าคมทั้งสองเป็นเพื่อนรักกันมานานเคยร่วมงานเป็นพระเอกประกบกันก็หลายเรื่องต่างบินเดี่ยวเฉียวโฉบอย่างสมศักดิ์ศรีกันทั้งคู่ปี 2513 หนังเรื่องมนต์รักลูกทุ่งที่มิตรเล่นประสบความสำเร็จอย่างสูงวงการเพลงลูกทุ่งฟูเฟื่องสูงสุดเกินฉุดได้แต่เรื่องที่ไม่น่าเกิดก็ได้เกิดขึ้น ช่วงที่วงการลูกทุ่งกำลังบูมได้มีนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งให้สัมภาษณ์ออกสื่อประมาณว่าหนังมนต์รักลูกทุ่งดังได้แถมทำเงินได้อย่างมหาศาลเนี่ยก็เพราะว่ามีนักร้องลูกทุ่งไปร่วมแสดงเท่านั้นหรอกเรื่องนี้ถึงหูมิตรชัยบัญชาไวฉับพลันจ่าเชษคนจริงบุญทิ้งคนเดิมถึงกับเดือดดาลฉุนเฉียวคำพูดเพียงประโยคเดียวแต่มิตรมองว่าได้ดูถูกเพื่อนร่วมอาชีพนักแสดงนับร้อยแบบนี้ย่อมยอมไม่ได้มิตรตอบโต้กลับทันควันได้ออกสื่อประกาศชัดว่าแต่นี้ต่อไป จะไม่ขอร่วมงานกับพวกนักร้องลูกทุ่งอีกและจะรวบรวมพระเอกหนังทุกคนร่วมกันบอยคอตนักร้องลูกทุ่ง เรื่องนี้เป็นข่าวคึกโครมใหญ่โตและรวดเร็วลามไวเป็นไฟลามทุ่งผู้สร้างหนังทั้งหลายถึงกับกุมขมับวิ่งจ้าละวันหาทางเคลียร์กันวุ่นวายไปหมดมิตรชัยบัญชาได้ติดต่อไปหาแอดสมบัติเมทะนีเพื่อนรักให้ร่วมบอยคอตครั้งนี้ด้วยอดีตชายงามกล้ามใหญ่อารมณ์ดีได้แต่เพียงยิ้มกว้างพยักหน้าใจเย็นบอกกับมิตรเพื่อนรักด้วยน้ำเสียงแบบเอาน้ำเย็นเข้าลูบว่านี่เชษเอ้ยเราไม่ค่อยเห็นด้วยกับวิธีการนี้สักเท่าไหร่นะเราควรทำเฉพาะกับคนที่พูดมากกว่าจะมารวมทั้งหมดนิ้วไหนร้ายเราก็ตัดเฉพาะนิ้วนั้นทิ้งคำพูดนี้ทำให้มิตรชัยบัญชาโกรธแอดสมบัติอย่างหัวฟัดหัวเหวี่ยงแม่ไม่เห็นด้วยแล้วยังจะมาพูดให้เคืองใจอีกมิตรกับแอดสมบัติเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ปี 2507 ทั้งคู่ไม่เคยผิดใจกันเลยวันนั้นมิตรงอนตุ๊บป่องควันออกหูหน้าแดงลุกสะบัดก้นจากไปทันทีแอดสมบัติเมทะนีได้แต่มองตามหลังและส่ายหน้าพลางยิ้มมุมปากเพราะเขาเข้าใจและรู้จักนิสัยเพื่อนคนนี้ดีเมื่อเพื่อนงอนไว้ค่อยหาโอกาสง้อรออีกสักพักคงไม่เป็นไรแต่ใครเลยจะรู้ว่าวันนั้นจะเป็นวันสุดท้ายที่ทั้งคู่ได้พูดคุยกันเวลาประมาณ 9 นาฬิกาของวันที่ 8 ตุลาคม 2513 มิตรชัยบัญชาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตขณะถ่ายทำหนังเรื่องอินทรีทองที่หาดดงตาลพัทยาใต้จังหวัดชลบุรีด้วยวัย 36 ปีและอีก 52 ปีต่อมาคือวันที่ 18 สิงหาคม 2565 แอดสมบัติเมทะนีก็ได้จากไปในวัย 85 ปีปิดฉากตำนานสองพระเอกผู้ยิ่งใหญ่ไปตลอดกาลและนักร้องลูกทุ่งที่ประกาศออกสื่อในวันนั้นก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครกันแน่จนถึงทุกวันนี้